คลิปนี้จะมาแก้ไขนะครับ ในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดปัญหาว่า ไม่เจอหมวดหมู่นะครับ ไม่เจอหมวดหมู่ที่ขึ้นที่ชื่อว่าไม่มีหมวดหมู่นะครับ เพราะว่าอะไร นะครับ มันจะสุดแค่ เอ จี ศูนย์ สาม นะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือ มันจะมีปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ให้เลื่อนไป เป็นหน้าที่ สอง จาก สอง นะครับ แล้วก็เลื่อนมา จะอยู่ล่างสุดตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าให้คลิกเข้าไปที่ตัวเลขตัวนี้นะครับ วิธีที่สองนะครับ เลื่อนไปด้านบนสุดนะครับ สังเกตทางด้านขวามือนะครับ ตัวเลือกหน้าจอตัวนี้นะครับ มันจะมีลูกศรทิ่มลงอยู่นะครับ เราก็กดเข้าไป ทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยก็คือ มันจะแสดงเฉพาะ ยี่สิบ รายการนะครับ นะครับ ตัวเนี้ยจะแสดงแค่ ยี่สิบ รายการ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้แสดงมากๆ เราก็เลือกตัวเลขได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น เก้าสิบเก้า ไปเลย นะครับ เสร็จแล้วกดนำไปใช้นะครับ อ่าลองดูนะครับ ทีนี้ มันก็จะแสดงยาวทีเดียวเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนหน้านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้มา แจ้งแก้ไขในคลิปแรกนะครับ ถ้า แต่ละท่านหาหมวดหมู่ ที่ชื่อว่าไม่มีหมวดหมู่ไม่เจอนะครับ ขอบคุณครับ